บุญบูชาข้าวพระเนี่ยเป็นบุญที่สำคัญสำคัญมากๆ คุณยายตอนมีชีวิตอยู่นี่ท่านจะย้ำเสมอว่า อย่าให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าหากมาด้วยตัวเอง จะได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่ท่านท่านสอนหลวงพ่อนะจ๊ะ
ครับ
เพราะนั้นแปลว่าวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ อย่าขาดนะลูกนะ
ครับ
อย่าขาดต้องมา บูชาข้าวพระให้ได้ นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว เพราะว่าการจะทำอย่างนี้ได้ต้องมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกาย ต้องพระผู้ปราบมารมาบังเกิดขึ้นนั่นแหละ วิชาธรรมกายก็บังเกิดขึ้น และการค้น พบวิชาพิเศษเนี่ยเพื่อให้ ได้บุญที่จะนับจะประมาณไม่ได้นี้ก็เกิดขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะจ๊ะ ถ้าหากยุคในยุคที่ภาคโปรดอย่างนี้จะไม่มีนะจ๊ะ การบูชาข้าพระจะไม่มี ก็มีแต่การถวายมหาสังฆทานแบบ ปกติทั่วๆกันไป แต่การที่จะน้อมไปถวายในระดับละเอียดลึกซึ้งนั้น ต้องเข้าถึงวิชาธรรมกายเท่านั้น ซึ่งพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านย้ำ อยู่เสมอเลย ย้ำแล้วฝากย้ำ ถึงพวกเราด้วยนะเจ้าว่า วิชาธรรมกายนี่สำคัญอย่างยิ่ง วิชาธรรมกายเท่านั้นจึงจะปราบมารได้ เพราะฉะนั้นใครทำบุญกับวิชานี้เนี่ย จะได้บุญมาก การบูชาข้าวพระจะต้องอาศัยวิชาธรรมกายอย่างเดียว อย่างอื่นทำไม่ได้ นี่นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็บุญนี้เนี่ย จะไปถึงกับหมู่ญาติของเราที่ละโลกไปแล้ว แม้อยู่ในภพภูมิที่ ปกติ รับบุญไม่ได้
ครับ
คือไปสู่ภพภูมิที่ไม่น่ายินดีเนี่ยนะ ก็จะรับได้